สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast บังเอิญเหลือเกินเมื่อมีกระแสข่าวว่า บ้านปากน้ำกระด้างกระเดื่องในพรรคพลังประชารัฐ รวมถึงกระแสข่าวต่อรองขอโควต้าเก้าอี้รัฐมนตรีช่วงโค้งสุดท้ายก่อนเลือกตั้งใหม่ คณะกรรมการป.ป.ช.ก็ลงมติชี้มูลความผิดเอ๋ ชนม์สวัสดิ์กับพวก กลายเป็นอีกหนึ่งบิ๊กเนมทางการเมืองที่ถูกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติป.ป.ช.ชี้มูลความผิด สำหรับเอ๋ ชนม์สวัสดิ์อัศวเหม อดีตนักการเมืองชื่อดังจังหวัดสมุทรปราการ แกนนำตระกูลอัศวเหม หัวเรือใหญ่บ้านปากน้ำกุมเสียงสสในสภาราว6เสียง มีอดีตอภิรยาตู่นันทิดาแก้วบัวสายนั่งเก้าอี้นายกอบจ.สมุทรปราการ เพลงชนธิดาอัศวเหมบุตรสาวนั่งเก้าอี้เลขานุการนายกอบจ.สมุทรปราการ คดีที่เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ถูกปปป.ชี้มูลความผิดต้องย้อนกลับไป10ปีก่อน สมัยปี 2554 ถึง 2556 เมื่อครั้งเจ้าตัวนั่งเก้าอี้นายกอบจ.สมุทรปราการ กรณีถูกกล่าวหาว่ามีการทุจริตการใช้จ่ายเงินอุดหนุนวัดของจังหวัดสมุทรปราการ รวมถึงการหัวประมูลก่อสร้างเตาเผาศพรวมวงเงินกว่า 800 ล้านบาท อย่างไรก็ดีป.ป.ช.ชี้มูลความผิดเอ๋ ชนม์สวัสดิ์กับพวก แค่กรณีผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 151 และมาตรา 157 นั่นคือกรณีใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบ อันทำให้เสียหายแก่รัฐและปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริตมิได้มีประเด็นเกี่ยวกับหัวประมูลแต่อย่างใด เงื่อนปมที่น่าสนใจคดีดังกล่าว ว่ากันว่าสำนวนคดีนี้ทำเสร็จมาได้สักระยะแล้ว แต่ยังไม่ได้ timing ชงเข้าที่ประชุมใหญ่คณะกรรมการป.ป.ช.เพื่อลงมติเสียที บังเอิญเหลือเกินเมื่อมีกระแสข่าวว่าบ้านปากน้ำกระด้างกระเดื่องในพรรคพลังประชารัฐรวมถึงกระแสข่าวต่อรองขอโควต้าเก้าอี้รัฐมนตรีช่วงโค้งสุดท้ายก่อนเลือกตั้งใหม่ คณะกรรมการป.ป.ช.ก็ลงมติชี้มูลความผิดเอ๋ ชนม์สวัสดิ์กับพวกพอดี ย้อนที่ไปที่มาคดีดังกล่าว เกิดขึ้นระหว่างปี 2554 ถึง 2556 สมัยเอ๋ ชนม์สวัสดิ์นั่งเก้าอี้นายกอบจ.สมุทรปราการ ถูกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.เข้าไปตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณของอบจ.
กระทั่งพบว่าอบจ.ยุคดังกล่าวมีการอนุมัติเงินเบิกจ่ายอุดหนุนแก่วัดต่างๆในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการรวมถึงการก่อสร้างเตาเผาศพให้วัดรวม 3 ปีกว่า 800 ล้านบาท สตง.ตรวจสอบเบื้องต้นพบความไม่ชอบมาพากลในการใช้งบหลายประการเช่นงบอุดหนุนวัดดังกล่าวสูงขึ้นทุกปี บางวัดใช้ไม่ถูกวัตถุประสงค์ยกตัวอย่างปี 2554 งบอุดหนุนวัดแห่งหนึ่งให้ก่อสร้างเตาเผาศพ ปรากฏว่าสร้างไม่เสร็จตามสัญญา งบที่ให้ไปไม่เพียงพอจ่ายเพราะมีการจ่ายเงินมัดจำล่วงหน้าให้แก่ผู้รับเหมา 50% ทั้งที่ยังไม่มีการเซ็นสัญญาใดๆและผู้รับเหมาส่วนใหญ่เป็นรายเดียวกวาดงานเกือบทั้งจังหวัดเป็นต้น ข้อมูลจากสตง.อ้างคำให้การของเจ้าอาวาสวัดหลายแห่งในขณะนั้น ระบุตรงกันว่าถ้าวัดไม่จ้างผู้รับเหมารายนี้ วัดจะไม่ได้รับเงินอุดหนุนจากอบจ.ส่งผลให้ผู้รับเหมารายนี้ได้รับงานก่อสร้างเตาเผาศพเกือบทุกวัดในจังหวัดพันที่ได้ข้อมูลดังกล่าวสตง.ส่งสำนวนต่อไปยังสำนักงานป.ป.ช.เพื่อดำเนินการไต่สวนโดยใช้เวลาราว 2 ปี ประมาณปี 2558 จึงตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนกรณีนี้โดยกล่าวหานายชนสวัสดิ์กับพวกรวม 5 ราย มีเอกชนถูกกล่าวหาด้วย มีนางสาวสุภาปิยจิตติกรรมการป.ป.ช.เป็นเจ้าของสำนวน หลังจากนั้นใช้เวลาไต่สวนราว 3 ปีเศษ ปี 2561 พลตำรวจเอกวัชรพล ประสานราชกิจ ประธานกรรมการป.ป.ช.ให้สัมภาษณ์ว่าคดีนี้เคยมีการนำมาหารือในที่ประชุมคณะกรรมการป.ป.ช.แล้วครั้งหนึ่งแต่ที่ประชุมสั่งให้อนุกรรมการไปไต่สวนเพิ่มเติม เพื่อให้ได้ข้อมูลมากขึ้น รายงานข่าวจากสำนักงานป.ป.ช.ขณะนั้นระบุว่า คณะอนุกรรมการไต่สวนสรุปสำนวนครึ่งแรกไปแล้วจำนวน 30 วัด วงเงิน 300 ล้านบาทเศษ จากทั้งหมด 60 วัด วงเงิน 800 ล้านบาท เมื่อนำเสนอเรื่องแก่ที่ประชุมคณะกรรมการป.ป.ช.ที่ประชุมเห็นว่าสำนวนดังกล่าวทำมาแค่ครึ่งเดียวจึงมีมติตีกลับให้ไปทำต่อให้สมบูรณ์ก่อนค่อยเสนอกลับเข้ามาอีกครั้งหลังจากนั้นเรื่องนี้ก็ค่อยๆเงียบหายไป จนกระทั่งเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมา ที่ประชุมคณะกรรมการป.ป.ช.มีมติชี้มูลผิดเอ๋ชนม์สวัสดิ์ดังกล่าวโดยมีรายงานข่าวระบุว่ามูลค่าความเสียหายประมาณ 100 ล้านบาททั้งหมดจากที่โดนกล่าวหาตอนแรกราว 800 ล้านบาท และไม่มีประเด็นหัวประมูลแต่อย่างใด อย่างไรก็ดีการชี้มูลผิดของป.ป.ช.เป็นเพียงกระบวนการขั้นต้นเจ้าตัวยังมีสิทธิ์ต่อสู้คดี พิสูจน์ความบริสุทธิ์ในชั้นอัยการและชั้นศาลต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป สวัสดีครับ